วันนี้เรามาดูหาดหินที่ เจ้าของที่เขา จ้างรถขุด รถตักมา รวมตัวกัน รวมหิน เพื่อจะเอาไป เอาที่ดินไปทำ ประโยชน์ทำไร่ทำนา ผมจะเดินดู เห็นที่ ด้านด้าน ด้านที่เป็นนานะ เขาพยายาม ตักออก ตักมารวมกันเป็นกอง ผมจะขนไป หลายกองนะฮะ เดี๋ยวเราไปดู ทางเหนือสุดว่า ขนไปมากขนาดไหน แต่ก็ยังเหลืออีกเยอะนะ ไอ้ส่วนที่อยู่ด้านทางล่างผุดขึ้นมา เดี๋ยวเราจะมาดูว่า อาจจะเจอของดีก็ได้ นะฮะ เห็นตะกอนนี่ก็ ทับถมอยู่ ไม่รู้กี่พันกี่ร้อยปี มัน จะเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นนะ เพราะว่าดิน ที่ผมเดินอยู่เนี่ย มันเป็นที่นา แล้วมันถูก น้ำป่าตอนพายุวิภาเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พัดเอาหน้าดินหายไป แล้วเอาหินขึ้นมาแทนเป็นหาดหินใหม่ ตอนนี้กำลัง จะกลับเป็นนาอย่างเก่า <laughs> ไม่รู้จะรอดไหมเดี๋ยว เดี๋ยวหน้าฝนมี พายุ depression แรงๆ หินพวกนี้เขาจะเก็บไปทำประโยชน์อย่างอื่น แล้วมันขวางที่นาเขา มันยังมีอีกเยอะ <laughs> มัน มันไม่ใช่ผมผมตื้นๆนะ อันนี้ยังบริสุทธิ์อยู่ ด้านนี้ยังเก็บไม่ถึงด้านนู้นเป็นภูเขาเลย อาจจะ หาดหินแห่งนี้อาจจะ บริสุทธิ์อย่างนี้อีกไม่กี่วันนี้อาจจะหมดเกลี้ยง <laughs> อาจจะหายไปกลายเป็น เอาไปถมที่เอาไปทำอะไรเนี่ย ไม่ใช่ลงทุนน้อยๆนะ ลงทุนขุดค้นออกไปเนี่ย ต้องใช้เงินหลายหมื่นนะครับ ตรงนี้ยังเหมือนเดิมอยู่ อันนี้ผมเอารถ พ่วงมอเตอร์ไซค์พ่วงมา จะมาดูหินก้อนหนึ่งที่ หมายตาไว้ เป็นหินควอตไซต์ที่มันมีรอยคล้ายๆรอยรอยหยิก ก้อนหนักประมาณ เจ็ดแปดกิโล ไม่รู้ยังอยู่ไหม ก้อนก้อนเท่านี้ฮะ ถ้าไม่มีเดี๋ยวจะแบกก้อนนี้ไป เห็นควอตไซต์ ถ้าท่านที่อยากจะดู อันนี้ก็รถตักออกไป ก้อนใหญ่ๆ กำลังจะเป็นอดีตไปแล้ว งานที่ผมมาดูหลายเดือนนี้ เนี่ย เห็นก้อนเป้าหมาย ยังหาไม่เจอ ไม่ใช่ก้อนนี้ก้อนนี้ยัง ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นควอตร้อยเปอร์เซ็นต์ ก้อนพอๆกับก้อนนี้ฮะ ที่ผมบอกว่ามันมีรอยหยิกคล้ายๆรอยเล็บมือหยิก ไม่ใช่ก้อนนี้มันจะเป็นก้อน ใสๆหน่อย หนักมาก ตามล่าหา หิน เป้าหมาย ไม่ใช่ก้อนนี้ นี่ก็สวยมีลาย แต่หาไม่เจอเอาก้อนนี้ไปแทน ขุมทรัพย์หลาย ร้อยล้านปีนะ กำลังจะถูกขนออกไปแล้ว เพราะเจ้าของที่เขาจะเอาที่มาทำเกษตรต่อ เนื้อคล้ายก้อนนี้ฮะ แต่มันจะมีรอยคล้ายๆเล็บจิก เต็มไปหมดเลย ไม่รู้ไปไหน วันนี้ถือเป็นวัน เกือบๆจะสุดท้ายของหาดนี่ฮะ ก็มีการเก็บ หินแล้ว อีกก้อนที่แปลกที่เป็น รวมหินกรวดมนหลายๆก้อนมาอยู่รวมกัน เดี๋ยวเราจะไปหาดูเมื่อกี้ยังเห็นอยู่ แต่มันก้อนใหญ่ยกไม่ไหวฮะ เดี๋ยวต่อใหม่นะ